สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟกลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสอง วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องสระอ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะว่าสระอ มีการใช้ กับพยัญชนะได้อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามครูออฟมาเลยนะคะ สระอ อ่านว่าอ สระอเป็นสระเสียงยาว อยู่หลังพยัญชนะต้น เช่น ถ้าอยู่หลังกอไก่ ก็อ่านว่า กอ กอ ถ้าอยู่หลังคอควาย ก็จะอ่านว่า คอ อ คอ ถ้าอยู่หลังขอไข่ ก็จะอ่านว่า ขอ อ ขอ ถ้าอยู่หลังตอเต่า จะอ่านว่า ตอ อ ตอ ถ้าอยู่หลังมอม้า จะอ่านว่า มอ อ มอ ถ้าอยู่หลังรอเรือ จะอ่านว่า รอ อ รอ นี่คือคำตัวอย่างที่เราใช้สระอด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปฝึกอ่านคำกัน มาดูคำกลอนเกี่ยวกับสระอกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูออฟจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบ หลังจากนั้นนักเรียนค่อยอ่านตามไปทีละบรรทัดนะคะ เจ้าด่างกะเจ้ามอ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆัง ดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยิ่งใหญ่ เจ้าด่างชอบใจวิ่งไล่เจ้ามอ ต่อไปคุณครูจะอ่านทีละบรรทัดและให้เด็กๆลองฝึกอ่านตามนะคะ เจ้าด่างกับเจ้ามอ ตามนักเรียนค่ะ เจ้าด่างสีซอ เจ้ามอนั่งฟัง ด่างเคาะระฆัง ดังรัวลั่นไป เจ้ามอสับสน ลุกลนยิ่งใหญ่ เจ้าด่างชอบใจ วิ่งไล่เจ้ามอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆที่ออกเสียงตามครูออฟกันอย่างเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ยิ่งฝึกอ่านเราก็ยิ่งอ่านเก่งค่ะ มาเริ่มไปกับคำแรกเลยนะคะ กอ ก กอบัว ในกอบัวมีงู งอองอ ตัวงอ งูทำตัวงอไปงอมา รออรอ รีรอ ตาสี รีรี รอรอ แกปะงู ตัวงองอ อย่าลืมอ่านตามครูด้วยนะคะ พออพอ พอดี ชาลีมา พอดี เขาดูงู คออคอ ชูคอ งูละกอบัวไป งูชูคอไปมา ต่อไปมาลองฝึกอ่านกลุ่มคำกันดูนะคะ ปิติขอ ตาเด็กๆออกเสียงตามค่ะ ไปสีซอ อาพอใจ มานะไป เขาจะรอ ขอทาสี เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปต่อกันเลยนะคะ มะละกอ กะสะตอ กอบัวมี มาพอดี มีงูดำ ทำตัวงอ จบไปแล้วนะคะกับการออกเสียงสระอ เด็กๆน่าจะเข้าใจแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูได้กันเก่งแล้วนะคะ อย่างที่คุณครูฝากไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะ อ่านทุกวันเขียนทุกวันเก่งแน่นอน แล้วกลับมาฝึกอ่านฝึกเขียนไปกับครูออฟกับ ห้องเรียนเพียงครึ่งปหนึ่งทับสองกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ